งับงับเอาไหมไหม ไม่ให้ เฮ้ยอยากรู้ชิเป่งเลยว่าในหีบนั้นมันมีอะไรนะกดเปิดไปแม่งก็เปิดไม่เป็นเฮ้ยกูเป็นนักเล่น Minecraft ได้ยังไง อยากรู้จังเลยว่ามันมีอะไร อ้าว หล่นเฉย เดี๋ยวนะฉันลองไปดูได้ไหมเนี่ยเอิ่มทุกคน เฮ้ย เอิ่ม สงสัยไม่มีใครมอง งั้นกูซ้ายหนออื้อตกหนอ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันเสียงใครสงสัยเสียงน้องกูมั้งมันโคตรเหี้ยเลย โอ้ยอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยนึกว่าเมืองออนไลน์หรือเปล่า นี่มัน นั่นมันสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์สามไอ้เหี้ย ไม่นะโคตรกูอย่างนี้ใช่ไหม ได้ กูไม่พอได้ โอ้ my god ไม่เอือ เออแผ่นดินไหว มึงไม่ใช่ภาพสโล Yes sir แห
มาแล้ว
รอไหมเพื่อนเฮ้ยมันหล่อว่ะเอ้ยเจ๊ มึงจัดเต็มเริ่มจากมึงแม่งเลย งั้นนี่แหละเออทำไมต้องเป็นกู เย่เนี่ยคนมันเก่งเก่งเหี้ย ในสุดคนก็ต้องตาย เฮ้ยตายเหรอย่าเก๊กหนอในมึงอะไรเย่เก่งเงื่อเก่งพี่ใช่ไหม มันเป็นเหี้ยเลยวะเออไอสัตว์แม่ง เฮ้ย อะไรวะ มา โอ้ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากระเทยควายเย้เออ เอาไปโย
ฉันคือ
ฉันคือแบ็คแมน เออ นี่มันเป็นกระเทยควายเลย
อะไรเนี่ย
เออ เวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์ไข่แม่งเลยสัตว์ ไข่อะไรเออเด็ก เฮ้ยโยเฮ้ยโย เด็กของ โยฉันคือเซเลอร์มูนโอ้เอื้อ ใช้ท่าไม้ตายได้แล้วตายซะเอื้อ นี่งั้นฉันตุ๋ยแล้วนะอะไรกันพระเอกต้องตุ๋ย นี่ไงกูยังมีสระว่ายน้ำสำรองงั้นตายสิครั้งไม่ตายตายเลยวะโดนเอง เว้ย เออทำไมกูไม่หลบเออ มึงมองตัวเองพวกนี้ปัญญาอ่อนทั้งนั้นเลยกูใช้ท่าไฟอยู่
โอ้โห
โอ้โหมึงปัญญาอ่อนบอลอีก
ไงดอก
เฮ้ยเฮ้ยมึงใช่ไหม จะมาฆ่าฉัน ได้เลยเฮ้ยจูมังกระสอยจ้ะเออ
พระเอกมาแล้ว
แปลงร่างเป็นตัวอะไร เย่ไอโคไอโคมึงไม่มีตัวไหนที่ดีกว่านี้บ้างเลยเหรอ งั้นใช้ท่าไม้ตายของนายมาสิเย้ เย้เอื้อ นี่มันเจ็บอะไรไหม ไม่เจ็บพระเอกไง เย้ วู้ฮู้
ไอ้ใช้ท่าไม่ตายนี่
ชอบเอื้อวู้ ก็เลยล้ม yes ยิงแม่เอื้อ มึงคิดไหมว่ากูเก่ง เย้เย้
โทษทีที่มาสายเอาละบิ๊กกระจูฉันเลือกนายพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
เย้ มึงด่าพ่อกูเหรอ ไปเลยปิกาจูจัดการมันเออกูงง สัตว์น่ารักจังเลยวะ เออเออ
ว้าย
เฮ้ยกูนึกว่าเป็นพิษ เอ้ยถ้าไม่ตายส่วนชุดเกาะจงลงมาอะไรลงมาน่ะ มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยลงมาเสีย ถ้าไม่ตายถล่มตึกว่าเอื้อ มันจะลงได้แค่นี้เองเออเฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันน่ะพระเอกมันต้องอย่างนี้ มึงจะไม่ต้องเป็นพระเอกในเรื่องนี้สุดท้ายมันก็ต้องตาย ไม่ให้ตายเอื้อ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ไหนกันแน่ กูอย่าหลังมึงเนี่ยเอื้อ อืมคนหล่อ คนหล่อพองสิเฮ้ยจะ มันไปอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้ว
คนหล่อเย่เออมันเสียงแห่มันกูเลย yes yeah เออคือไรเสีย มันอยู่ข้างบนเย่
นี่เตรียมตัวตาย
ไปแล้วฉันเย่ หนึ่งร้อยสองหนึ่งเดือนสี่หนึ่งล้านหกกูไม่สน
อะไรเนี่ย
นี่ไม่คิดที่จะถามเลย อะไรกันนะ
นายอย่าเพิ่งเอ็นหญิงนะ
พระเอกมาคนสุดท้าย มาดิ งั้นมาเลย เออ
เย้
เย้ นี่มึงเป็นตุ๊ดหรือเปล่า เยอะเยอะ อะไรกันเนี่ย ไม่นะ เอิมกูไม่เสือกละ เออ ฉันจะแก้แค้นมัน กับคลื่น เอออยู่ดีแม่งหมดพลังเออ เอ๊มีใครอยู่รอด
ที่วิ่งมาเป็นแก๊งเลยเตรียมตัวมองไหน
แก๊งเทพ อะไร
ฉันมาแล้ว
นี่คือ
อือหือสามคนนี้ไม่รู้เลย
โลพองไงสัตว์ นี่นี่นี่
เดากระจายไป
หลบได้ เอื้อหน้ากู อีโด
จัดการมาซะอีดอก
นี่แป๊บ yes girl
เอามันไปแล้วทำไงดี
เสียงดังๆฉันจะแก้แค้นในสุดท้าย เอิ่มนี่มันยังไม่ตอนสุดท้ายเลยนี่นะ
มาถึงแล้วแหละในที่สุด
เย่
อะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าสวัสดี
โอ้นึกว่าตัวอะไร มันคือโปเกมอนของฉันน่ะ กินไงวะ
เดี๋ยวเสร็จมาแล้ว
I am the Flash แฟลชพองหัดดูตามาตาเรือหน่อย
ไอ้ควาย
จานบินล่อน yeah กูเหมือนเบนเทนไหม
อืม
ดาดีดาดีเดอเฮ้ยกลัวมากูเจอนี่ ไปตายดีกว่า
เยี่ยเลย
yes เฮ้ยจิ้มดักเลย จิ้ม เออ
อืม อะไรน่ะไปเลยเด้อ โอ้ดีไม่ยอ อะไรเนี่ย
Yes มาแล้วเว้ยไอ้นี่อวดดีอวดดีนักเหรอ
เย็ด เว้ย
คิดว่าจะสู้ฉันได้หรือไง สู้ได้หมูขี้เอ้ยขี้หอม
อุดอุด
กูเป็นเบนเทนมึงรู้ไหมเออจะต้องกู
อุดอุด อุดอุด
โอ้เทียอะไรหรอ เฮ้ยมันเก่งนักใช่ไหมเนี่ย เออ
ตายซะมั่ง
นึกว่าฉันจะทำอะไรฉันได้เนี่ยแบทแมน เสียงเริ่มแหบแล้วดีใจจังเลย แต่เสียงมันก็ยังไม่แหบนี่เป็นท่าที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อุดอุด
อย่าจะฆ่ามึง เย้ เอ้ย มองหน้าพอง
อุดอุดนายเตรียมตัวแพ้ได้แล้ว
เตรียมตัวแพ้ได้เลย ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมได้เลยงั้นขี้แม่ง เออ เออแม่งขี้เต็มหน้ากูเลย นี่แหละท่าไม้ตาย
อะไรเนี่ย
โอ้ นั่นมันหน้ากล่องนี่หว่ามาเลย เย่เอาของเจ้ามาเซ มึงเป็นเด็กแคะหรือไงเด็กแคะที่มีพลังกระจอกน่ะ นี่แน
เตรี่ยมตัวดูดของได้เลยเย้ โอ้ย
มีแค่เนี้ยเออกูมีแค่นี้แหละ เฮ้ย โทษมือมันลั่นน่ะเอิ่ม หลังจากนั้นทุกคนก็ได้กลับมาเกิดใหม่ อ้าวทำไมต้องเกิดใหม่ด้วยวะ มันต้องไปเริ่มเกมใหม่นี่หว่า เออช่างมันเถอะ หลังจากนั้นเมืองนี้เลยสงบสุข เอ้ยสงบสงบเออเออเออช่างมันเถอะ
สงบสุข
สงบสุข
สุข
จึงมีแต่พวกบ้าทั้งหลาย
เฮ้เฮ้เพื่อ ดีเฮ้ยทำแฟนเอ้ยอาวุธแล้ว เฮ้ยเดินเดินกว่า
ดูมันนั่งหัว
เฮ้ยหมู
<coughs> ภาพจนเสียงแหบเลยนะเนี่ย
ใครจะเค้ก ไม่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  ไม่เอาไปสิ น่ารัก
ทุกอย่างก็ได้เป็นสุขนะสินะ งั้นก็ต้องขอตัวลาไปในวันนี้แหละ
จบแล้ว